สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่นะครับ31นะครับตุลาคม 2567 นะครับพี่ๆ ก็ของเรานะครับพี่ๆเมื่อวันที่ 30นะเมื่อวานนี้ก็ต้อง ขอโทษด้วยนะครับพี่ๆหลุดทั้งเช้าทั้งบ่ายไม่ใช่เช้าบ่ายเนาะหยุดทั้งในรอบลาวสตาร์แล้วก็ในรอบ VIP นะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ลาวสตาร์ผมให้ 3 กับ 7 ผลที่ออก 42506 นะครับของเราหลุดไป ลาวสตาร์ VIP ให้ 3 กับ 9 นะครับผลที่ออก 802 กับ 18 อันนี้ก็หลุดไปเหมือนกันเนาะนะครับแต่ว่าในสูตรที่ผมบอกว่าถ้าเกิดท่านใดชื่นชอบในรอบ VIP เนาะนะครับสังเกตผลดาวผลลาวสตาร์ได้นะครับว่าออกตัวไหนแล้ว ท่านใดที่ชื่นชอบในตัวนั้นดึงเอามาเสี่ยงโชคในรอบลาวสตาร์ VIP เนาะวิ่งรูดนะครับเนาะเนี่ย2ก็ลงมานะครับ0ก็ลงมาเนาะ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะลองสังเกตผลลาวสตาร์ได้นะครับท่านใดที่ชื่นชอบในรอบ VIP นะครับเนาะส่วนมากจะมานะครับพี่ๆส่วนมากจะมานะครับ ลองสังเกตดูนะครับพี่ๆท่านใดยังไม่แน่ใจเนาะลองสังเกตดูก่อนได้นะครับยังไม่ต้องเชื่อผมนะครับพี่เนาะ เพราะว่าน้องแอดก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับแนวทางของเราในวันที่ 31 นะครับท่านใดที่เข้ามารับชมวันนี้เนาะ ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆลาวสตาร์เนาะขอให้มาเฮงๆนะครับ วันนี้ก็ให้ไปที่เลข 4 กับเลข 0 นะครับ รูดไปที่เลข 0 02 04 05 42 45 46 3 ตัวนะครับ405 นะครับ นะครับผม02 05 42 เนาะตัวเน้น ส่วน ในรอบ VIP นะครับ ในรอบ VIP นี้ผมให้ 1 กับเลข 7 นะครับพี่สายรูด ให้ไปที่เลข 7 70 72 78 10 12 18 3 ตัวให้ไปที่170 นะครับ นะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับในวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ